ทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความพร้อมด้วยลูกศิษย์หลวงปู่แสง ญาณวโรให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนณวัดป่าอรัญญาวิเวกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญหลังเข้ากราบนมัสการหลวงปู่แสงญาณวโรว่าตนเองมาในฐานะผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่แสงหลังจากเพื่อนที่เป็นทนายความและผู้พิพากษาแนะนำให้มากราบไหว้ตนเองในฐานะนักกฎหมายนักสื่อสารมวลชนไวยาวัจกรวัดชื่อดังหลายแห่งจึงเดินทางมาเพื่อกราบนมัสการและให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆประกอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองได้เห็นตามคลิปที่มีหญิงสาวซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวใช้เท้าขึ้นไปเหยียบบนอาสนะพร้อมด้วยลูกศิษย์และพระจำนวนหนึ่งก็รู้สึกไม่สบายใจในฐานะชาวพุทธจึงเดินทางมาในครั้งนี้ ขณะเดียวกันจากการพูดคุยกับหลวงปู่และศิษยานุศิษย์ได้ข้อสรุปว่าไม่อยากเอาเรื่องเอาความกับบุคคลดังกล่าวขอให้จบแต่หากใครจะไปแจ้งความดำเนินคดีถือเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลโดยความผิดฐานหมิ่นประมาทหลวงปู่แสงแจ้งไม่ได้เพราะหลวงปู่เป็นอัลไซเมอร์แต่พระเลขาที่อยู่ข้างกายหลวงปู่แสงสามารถทำได้ ทนายอนันต์ชัยเปิดเผยอีกว่าจากนี้หากพบกลุ่มบุคคลดังกล่าวเดินทางไปที่วัดใดและมีพฤติกรรมก้าวร้าวข่มขู่ให้จำนนหรือยอมจำนนต่อสิ่งใดให้แจ้งดำเนินคดีเอาผิดฐานบุกรุกและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้อีกทันทีอีกทั้งจากนี้บรรดาศิษยานุศิษย์จะประชุมร่วมกับพระสงฆ์และจะพิจารณายื่นต่อศาลมีผู้ดูแลเป็นพิเศษด้านหลานหลวงปู่แสงเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับหลวงปู่แสงถึงข้อสรุปแล้วว่าจะไม่ดำเนินการใดๆกับกลุ่มหมอปลาและคณะโดยเป็นการให้อภัยกับทุกคนส่วนเรื่องเงินของหลวงปู่แสงนั้นจะมีการพูดคุยกับหลวงปู่แสงรวมถึงคณะสงฆ์และลูกศิษย์อีกครั้งโดยเงินทั้งหมดหลวงปู่แสงจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรขณะที่นายทวีศักดิ์บุญธรรมลูกศิษย์ในฐานะทนายความประจำวัดเปิดเผยว่าเงินของหลวงปู่ที่ผ่านมาจะทำตามคำสั่งของหลวงปู่โดยให้นำไปก่อสร้างบูรณะวัดต่างๆแต่การใช้จ่ายเงินและรายละเอียดจะมีการประชุมโดยจะถามจากหลวงปู่ก่อนว่าจะให้ทำอย่างไรและจะนำมาเข้าที่ประชุมของคณะสงฆ์ญาติและลูกศิษย์อีกครั้งโดยช่วงเย็นวันนี้จะมีการแถลงข่าวชี้แจงในประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง